สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาเป็นช่างมุ้งลวดกันครับ อาการชำรุดที่เจอบ่อยๆก็คือขาดตรงมุมนะครับ หรือไม่ก็มุมด้านล่างยาว สาเหตุหลายสาเหตุครับ ไม่สามารถคาดเดาได้ เจอสภาพนี้ก็ต้องแก้ไขกันไปครับ เดี๋ยวเรามารื้อขอบยางที่อัดมุ้งลวดเก่าออกก่อนนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะ อาการขาดแบบนี้อาจจะใกล้กับประตูนะครับ อาจจะใช้มือล้วงบานเกล็ดแล้วก็เปิดประตู ทำให้มุ้งลวดตรงนี้ขาด ครับ จะไม่ขาดทั้งแผ่นนะครับ จะขาดอยู่ที่ด้านล่างหรือด้านบนประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้กันยังไงนะครับ ในส่วนที่ขาดบางครั้งอาจจะโดนพิงจากส่วนที่ใกล้หัวเตียงหรือว่าใกล้ที่นั่งนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวแกนกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวขอบมุ้งลวดนะครับ พอดีผมมีของเก่าอยู่ ที่ใช้คือมันจะมีร่องสำหรับ รีดตัวมุ้งลวดเช่นกันกับด้านขอบ วัดขนาดให้เท่ากับขนาดเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบในส่วนนี้ให้เข้ากับแกนกลางของมุ้งลวด พลิกอีกด้านของมุ้งลวดกลับมา เราจะยึดด้วยลูกรีเวตนะครับ ความหมายผมคือถ้ามันขาดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ผมก็จะซ่อมเป็นด้านๆไป แล้วจากนั้นเราก็รีดมุ้งลวดที่ยังสภาพดีเข้ากับร่องตรงกลางให้ปกติเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็เอาแผ่นใหม่มาซ่อมส่วนที่มันขาด รีดเข้าร่องปกติให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัดด้วยแผ่นยาง เราก็ทำการรีดทั้งสี่ด้านนะครับ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินทิ้ง ให้สวยงามครับ เราก็จะได้มุ้งลวดที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ปกติครับ